สวัสดีค่ะ จาก AThai คลิปนี้เราจะมาดูเฟืองพับกระจกมองข้าง Chevrolet captiva และ sonic ปี 2012 ขึ้นไป เราไปดูกันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณช่างสุดสวย สวัสดีค่ะ ผู้ใช้เชฟโรเลตรุ่น captiva และ sonic ปี 2012 ขึ้นไป ถ้ามีปัญหาเรื่องกระจกมองข้างไฟฟ้า อย่าเพิ่งเปลี่ยนกระจกทั้งบาน ถ้ากระจกมองข้างไม่พับ มีเสียงดังเกรกเกรกตลอด จบปัญหาน่ารำคาญด้วยเฟืองพับกระจกมองข้าง ผลิตจากพลาสติก ABS เกรดยานยนต์ ทนทาน แค่เปลี่ยนเฟืองก็หายค่ะ ทางเรามีเฟืองสำหรับรถยนต์รุ่นอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Isuzu Nissan หรือยี่ห้ออื่น ๆ หากเจอปัญหาเดียวกัน สามารถถ่ายรูปเฟืองตัวเก่าส่งมาให้เราเทียบ หรือทัก inbox เข้ามาสอบถามก่อนได้เลย หรือสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์หรือหน้าร้านได้เลยค่ะ
ไว้บ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ เรายังมีเฟืองอีกหลายรุ่นหลายยี่ห้อ สามารถสอบถามกันเข้ามาทาง inbox ได้ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ bye